สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.นิวชำแหละ6ข้อส.ศิวรักษ์รู้ไม่จริงปมนิรโทษคดี112เนื้อหาใจความนะครับสุพนัทอภิญญาณหรือที่รู้จักกันในนามของดร.นิวนะครับ สุพนัทได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับลอกคราบนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือส.สุวลักษณ์ ผมได้ฟังที่นายสุลักษณ์พูดเกี่ยวกับเรื่องการนิรโทษกรรมความผิดจากมาตรา 112 พอฟังแล้วเนี่ยรู้เลยนะครับ ว่าส.ศิวรักษ์เนี่ยรู้ไม่จริงครับ เพราะว่าปัญหามันไม่ใช่การวิจารณ์โดยสุจริตนะครับแต่มันเต็มไปด้วยการหมิ่นประมาท อาฆาตมาตร้ายละเมิดสิทธิเสรีภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน โดยนายส.ศิวรักษ์เนี่ยยังตื้นเขินมากในหลายๆประเด็นรู้แบบงูงูปลาปลาเท่านั้นเอง ประการที่1ครับ อัตราโทษ3ปีถึง15ปีเนี่ยมีไว้เพื่อให้ครอบคลุมลักษณะพฤติการของการอาฆาตมาตร้ายนะครับ ไม่ใช่ว่าลงโทษ15ปีไปซะหมดถ้าเป็นการหมิ่นประมาทโดยทั่วไปไม่ได้ร้ายแรงมากเนี่ยก็มีโทษขั้นต่ำ3ปีเท่านั้นแหละครับ ประการที่2ครับตำรวจไม่ได้จับทันทีตามที่นายส.ศิวรักษ์กล่าวในกลานะครับเพราะว่านายปิยบุตรเองนี่ก็เป็นผู้ต้องหามาตรา112แต่ก็ไม่ได้โดนจับแต่ประการใดและปัจจุบันเนี่ยก็มีคณะกรรมการของตำรวจในการกลั่นกรองอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะดำเนินคดีกันได้ง่ายๆไม่ใช่อย่างนั้น ประการที่3ครับ การเสนอให้สำนักพระราชวังมาเกี่ยวข้องในลักษณะของผู้ฟ้องเนี่ย อันนี้ ไม่แยบคายเลย มันจะกลายเป็นการดึงมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ที่เป็นอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการปกป้องพระประมุขนะครับ ประการที่4ครับ มาตรา112เนี่ยไม่ใช่คดีการเมืองครับแต่เป็นคดีความมั่นคงซึ่งละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพของพระประมุขแล้วก็อย่ามาอ้างเรื่องความเป็นธรรมที่พระมหากษัตริย์ถูกหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายแล้วอย่างนั้นเนี่ยเป็นธรรมหรือเปล่านะครับ ประการที่5ครับการนิรโทษกรรมมาตรา112เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลย หากแต่เป็นการบิดเบือนเป็นไปเพื่อประโยชน์ของกลุ่มคนที่คิดร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้นเอง ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่มีใครเดือดร้อนเพราะมาตรา112นะครับอย่าลืม ประการที่6ครับนายสุรักษ์ อายุ90ปีแล้วนะครับแต่ยังไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี นำการมีลูกของทนาย3นิ้วเอามาฟอกขาวจากผู้กระทำผิดให้กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งที่เรื่องการมีลูกกับการทำความผิดเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ การมีลูกเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสถานะผู้กระทำผิดเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ด้วยแหละครับ ผมเลยต้องถามกลับไปถึงนายส.ศิวรักษ์ครับว่าถามจริงๆเถอะนับถือศาสนาพุทธจริงหรือเปล่า ทำไมถึงมีปัญญาคิดได้แค่นี้แหละครับ ทนาย3นิ้วเนี่ยเป็นผู้กระทำละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นนะครับเขาต่างหากที่เป็นผู้ก่อกรรมซึ่งเป็นเหตุให้เขาต้องห่างจากลูกของเขาและแบบนี้เนี่ยนายส.ศิวรักษ์เป็นผู้ทุจริตทางวาจาที่เขาบอกว่าเลวร้ายที่สุดซะเองหรือเปล่านะครับ เสียแรงนะครับที่เคยอ่านหนังสือของนายสุรักษ์หรือว่าส.ศิวรักษ์คนนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือธรรมะที่เขาแปลเพราะว่าเขาไม่ได้มีธรรมะอะไรเลย เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นในมิจฉาทิฐิข้ามไม่พ้นอัตตาของตัวเองยิ่งแก่ก็ยิ่งหลงยิ่งเพิ่มพูนด้วยอัตตาอายุก็แก่ปูนนี้แล้วเนี่ยน่าจะหาความดีแล้วทำให้กับตัวเองบ้างนะครับ ถ้ายี่ห้อปัญญาชนสยามไม่ใช่การโฆษณาชวนเชื่อหลอกเด็ก เอาอย่างนี้ไหมครับมาดีเบตกันดีเบตพิสูจน์กันดีกว่าครับลงชื่อ ดร.สุพนัท 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 #ประชาธิปไตย The Series by สุพนัท